สวัสดีค่ะเพนนีมาพร้อมกับเสื้อชีฟองพิมพ์ ลายดอกนะคะเสื้อพื้นสีเทาค่ะดอกสีออกโทนเหลืองน้ำตาลนะคะคุณลูกค้า ดีไซน์เสื้อนะคะเป็นเสื้อทรงคอกลมนะคะ คอไม่แคบนะคะ มีกระดุมหลังหนึ่งเม็ดนะคะอยู่ด้านหลังนะคะ detail นะคะติดเกล็ดติดเกล็ดเล็กๆเนี่ยค่ะ เน้นโชว์ลายผ้าค่ะรุ่นนี้เพราะลายผ้าสวยหรูค่ะ แต่งระบายนะคะด้านหลังนะคะกระดุมหลังหนึ่งเม็ดนี่นะคะ เพนนีใส่เสื้อไซส์ S อกสามสิบหกนะคะคุณลูกค้าเพนนีอกจริงสามสิบสามค่ะเสื้ออกสามสิบหกผ้าไม่ได้ยืดนะคะเสื้อชีฟองไม่ใช่ผ้ายืดนะคะแต่เป็นผ้าเนื้อเย็นใส่สบายซักง่ายดูแลง่ายมีห้าไซส์นะคะคุณลูกค้าสามหก สามแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ มีสองสีนะคะอีกสีหนึ่งเป็นสีครีมนะคะ ขอบคุณค่ะ